สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมทุ่งนานะครับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ อีก1 สัปดาห์ครับจะเกี่ยว ล้ม น่าจะตอนพายุมานะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับปีนี้น้ำมาช้า เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ อีก1 สัปดาห์จะมาเกี่ยวนะครับ ข้าวไม่ค่อยสวยเนื่องจากมีฝนทิ้งช่วงนะครับ ช่วงเดือนสิงหากันยา นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ นึกว่าจะไม่ได้เกี่ยว แต่สุดท้ายก็ฟื้นขึ้นมาได้เกี่ยวครับขอบคุณพระแม่โพธิ์ศพที่ยังต่อชีวิตลมหายใจให้ลูกหลานชาวนาครับ นี่ด้านข้างนะครับ หน้าปูด้านข้างสวยงามมากครับ ไม่ล้มเลย เสมอพรึบเลยครับ อันนี้นาผมครับล้ม รวงก็ใหญ่อยู่นะครับ สวยงามครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ